มาวันนี้มาอีกแล้วสินะสังเวียนล่าค่าหัวครับ เป็นอีกที่หนึ่งที่เรียกได้ว่ามาแทน ไม่รู้ว่าคะแนนมันจะหายหรือเปล่านะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นขอเป็นอีเวนต์ล่าค่าหัวแล้วกันนะ ล่าค่าหัวอีเวนต์นี้เนี่ยถ้าเราเล่นแบบตามมันไปจริงๆนะครับ อย่างตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ คือเลเวลสูงสุดนะครับ ทีละ50 50เล่นไปเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ผมขอเดานะ เหมือนกับงานฮาโลวีนไม่มีผิดนะครับ คือเราจะเล่นไปเนี่ย เราจะถึงสักเลเวลอ่ะผมขอเดาว่าสักเลเวลสัก20อ่ะ23 24 25อะไรพวกนี้ถึงแค่กระเป๋านะครับ ถ้าจะไปต่อจนมันถึงสักประมาณสักตรงนี้ ผมคิดว่าต้องเติมแล้วล่ะ มันถึงจะได้ชุดนะครับ คือไม่น่าจะไปถึงได้ขนาดนั้นนะคือถ้าใครไปถึงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เผื่อผมอาจจะพูดผิดพลาดไป แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าถึงนะ คือมันต้องถึงประมาณสักเนี่ยเท่านี้ ประมาณสัก24 25อะไรพวกนี้หลังจากนี้มันจะให้คุณเติมครับ เพื่อเอาชุดเนี่ย เหมือนกับงานฮาโลวีนเลยมั้ง ไอ้คนที่หายไป คนที่หายไป เป็นอาหารจระเข้แล้วมั้งนั่นอ่ะ นี่ก็มีคนหายเหมือนกันครับ มีบาร์บีคิวเนื้อคนนี้หรือเปล่าเนี่ย เขาชื่ออะไรนะตัวนี้วิลเลียมเขาชื่อวิลเลียม ชายคนนี้ชื่อวิลเลียมครับ ขึ้นไปดูด้วยไหมเนี่ยฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ย dealer แพ็ค <laughs> กิ่งทองใบหยก เจอกิ่งทองใบหยกอาละวาดสิ ก็มีอาวุธมากพอครับ แล้วก็มีบูธอะไรเนี่ย booster อย่างนั้นเหรอ แล้วก็มีน้ำยาเอ้ย ถ้าเราเติม season ไปแล้วก็จะได้เหรียญมา แล้วน่าจะมีโอกาสถ้าเติม season ไปก็คือเติมครั้งเดียวเลย แล้วก็จะมีโอกาสได้ถึงนะเนี่ย น่าจะถึงนะ มัน boost คะแนนเท่าไหร่เนี่ย น่าจะ boost แค่ครั้งเดียวเลยครับ เกมนี้ไม่น่าจะ boost เยอะ คือเหรียญเนี่ย โอ้โห เห็นไหมครับเนี่ย โอ้ย แต่ว่าถ้าเราไปสุ่มผลที่ห้องทดลองเนี่ยก็น่าจะดีอยู่นะ คือถ้าสุ่มได้ผลพลาดเนี่ยก็คือ เรียกว่าถูกหวยเลยก็ว่าได้ สำหรับเป็นคนที่เป็นมือใหม่นะครับ เรียกว่าถูกหวยเลย ฝันร้ายอย่างนั้นเหรอ ฝันไม่ตื่นเลยสินะ อยากจะลองดูว่ามันจะโหดแค่ไหนกันเชียว นี่ไม่ได้ชุดก่อโหดอะไรนะครับ ตัวที่โหดที่สุดในสังเวียนนี้ก็คือเนี่ยสองผัวเมียเนี่ย กิ่งทองใบหยกอย่างนั้นเหรอ ความรักชนะทุกอย่างนะสินะ มันโดดแล้ว โอ้ย ยอมแล้ว ไม่เอาแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยท้าทายท้าทายเกิน มันมีสตันด้วยนะครับนะ เฮ้ยมันไม่ตายดีหว่ามันไม่ตายถ้าเลือดมันเหลือเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะฟื้นเลือดตัวนี้ไม่ตายครับ คือคุณจะสักแบบจะฆ่าตัวเล็กเนี่ยไม่ได้ อุ้ย ฆ่าตัวเล็กให้ตายไม่ได้ครับพร้อมกัน คือต้องฆ่าตัวอ้วนก่อนอะ โอ้ โอ้ไม่ ไม่ นี่มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ้ย ไม่ หยุดนะ นี่มันก็เกินไปจริงครับเนี่ยมันเกินไปจริงๆนะคือถ้าโหมด hard เนี่ยมันก็เกินไปนะเนี่ย โอเคไม่ล้อเล่นแล้วไม่ล้อเล่น เดี๋ยวยาหมดก่อนครับ เฮ้ย เทเล ตาย แตกเลยครับไม่เหลือ มีหน้าเลย แน่นอนครับว่าผมเนี่ยได้ลองไปตีตัวเล็กดูแล้วนะครับเป็นตัวเล็กของมันน่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันไม่ตายครับพอมันใกล้พอมันเลือดเนี่ยเหลือสัก100อ่ะ ไม่ใช่100สัก120อ่ะมันเพิ่มเลือดจนเต็มเลยตัวเล็กนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะฆ่าตัวเล็กไม่ได้ ฆ่าตัวเล็กไม่ตายเนี่ยไม่ได้เราต้องจะฆ่าตัวอ้วนน่ะให้ตายเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ ผมลองดูแล้วครับผมได้ไปเฝ้ารากมะม่วงเลยเอ้ย เกลียดแก ตายแท้ ตัวเล็กพอแล้วตัวเล็กเอาแค่นี้พอแล้วก็ตามด้วยตัวอ้วนครับ ขอร้องอย่าสตัน มันเพิ่มเลือดเต็มหรือยังเนี่ยมันยังครับยังไม่ได้เพิ่มเต็ม เอาสิ ฆ่าพร้อมกัน ฆ่าพร้อมกันน่าจะยากอะต้องใช้ระเบิดเลยอะ รอจังหวะกระโดดครับ มันน่าจะฟันทีหนึ่งแหละพอเราหยุดเดินเนี่ยมันก็จะกระโดดลงมา โอเคคุณชนะกิ่งทองใบหยกได้แล้ว นี่ก็คือเราด่านที่มันยากที่สุดแล้วนี่ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้เสแสร้งอ่ะคือมันโอ้ กิ่งทองใบหยกเราลองแล้ว ขอจะเอาตัวนี้ จอมสูบเลือด มันไม่ระเบิดเลยแฮะ ระเบิดอยู่ ถ้ามันชนเนี่ยมันก็จะลดเกราะของมันลงตัวนี้ แต่ว่ายิงแบบธรรมดาไปก็ได้ครับ เฮ้ สเต็ปแปลกๆ คือง่ายๆเลยตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรผมก็แค่ยิงไปเล็กๆน้อยๆ คือไม่ได้มีอะไร ตัวต่อไปนะครับแม่สาวล่าสังหารตัวนี้ก็ไม่ได้โหดอะไรมากหรอกครับไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเปล่าไม่น่าจำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องไปตัดแขนเขาก็ได้ ก็คือยิงไปเลยมีปืนก็ยิงไปเลยไม่จำเป็นต้องตัดแขนก็ได้นะครับ แล้วตัวนี้ตัดแขนไม่ได้เลยเนี่ย คือเอามาก็คือตัดไม่ได้เลย ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่วิ่งไปวิ่งมาแค่นั้นเองอะ สรุปก็คือต้องใช้คาตานะใช่ไหมครับ ตัดแขนน่ะ คือถ้าไม่ตัดเนี่ยเป็นอะไรไหมอ่ะก็ มันก็แค่เพิ่มเลือด50เองครับ แต่ของผมใช้ปืนก๊อกไปก็จบเรื่องก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ ไม่ตัดก็ไม่เห็นมีอะไรนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเรียกได้ว่าอลหม่านมากนะครับ คืออีเวนต์นี้น่าจะมานานแล้วอ่ะ แต่ผมไม่ค่อยได้มาเล่นนะครับ ผมมองว่ารู้สึกว่า ถ้าผมเป็นช่วงแรกๆเนี่ยผมก็จะมาอยู่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มแล้วสำหรับผมผมก็ต้องตัวนี้เนี่ยก็ต้องขอลาแล้ว ไม่เอาแล้ว